คลิปนี้มาดูกันดีกว่านะครับเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับที่มีความรู้สึกนะครับต่อชิโนบุนั้นนะครับหากมีการพูดคุยกันแล้ว พวกเขานั้นจะรู้สึกต่อชิโนบุอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับที่มีต่อตัวละครอย่างชิโนบุซึ่งแน่นอนนะครับชิโนบุหลายคนนั้นนะครับก็ชื่นชอบตัวละครตัวนี้มากๆ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเหล่าบรรดาเสาหลักจะชื่นชอบเธอหรือเปล่าวันนี้ก็เลยมาส่องดูดีกว่า ความคิดเห็นนะครับของเหล่าเสาหลักที่มีต่อชิโนบุนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของกิยูเสาหลักวารีนะครับที่มีต่อคู่จิ้นของเขานะครับก็คือพวกเราเนี่ยจิ้นเขานะครับอย่างโกโจชิโนบุนะครับโดยความรู้สึกของกิยูนั้นนะครับที่มีต่อชิโนบุโดยเขาคิดแหละครับว่าชิโนบุนั้นเนี่ยชอบเข้ามาทักทายเขาบ่อยๆ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังสุดๆเลย แล้วก็ขยันหมั่นเพียรด้วย แต่บางครั้งเนี่ยก็มีสีหน้าที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกนะครับที่ค่อนข้างจะภาพรวมสุดๆเลยของชิโนบุเลยก็ได้นะครับในสายตาของกิยูเพราะจริงๆแล้วชิโนบุนั้นเป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะเรื่องไหนนะครับที่เป็นเรื่องแบบจริงจังสุดๆเช่นอย่างเช่นนะสมมุติว่าใครบาดเจ็บมานะครับและรักษาตัวไม่หายเนี่ยก็คือรักษาตัวยังไม่ทันดี แต่ไปต่อสู้ต่อชิโนบุนั้นนะครับก็จะโกรธสุดๆเลย ซึ่งสีหน้าที่ไม่ดีของชิโนบุในหลาย ๆ ครั้งนะครับอาจจะเป็นด้วยปัญหานะครับปมฝังใจของเธอในอดีต หรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องราวบางสิ่งนะครับที่ชิโนบุนั้นไม่สามารถที่จะบอกใครได้ มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับเสาหลักเพลิงที่มีต่อชิโนบุนะครับซึ่งแน่นอนนะครับปกติแล้วเคียวจูโร่นั้นจะเป็นคนค่อนข้างจริงจังนะครับแล้วก็พูดจาตรงๆด้วยนะครับโดยเขาก็มีความคิดเห็นนะครับต่อชิโนบุในแง่ดีเลยนะ โดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเป็นหญิงสาวเนี่ยที่พัฒนาพิษได้ดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กและเสียเปรียบด้านรูปร่าง แต่ว่าเวลาต่อสู้นั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลย ควรค่าแก่การเคารพและก็ยกย่อง เรียกได้ว่านะครับอวยสุดๆเลยนะครับสำหรับเคียวโจโร่เรานะครับแต่ที่พูดมาทั้งหมดมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับในตัวของชิโนบุนะครับในเมื่อเธอนั้นไม่ได้มีร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับในการจะบั่นคออสูรได้เธอก็เลยแบบว่าทำการดัดแปลง โดยการใช้พิษนี่แหละในการจัดการอสูรแทนนะครับคิดดูแล้วกันว่าไม่สามารถตัดคออสูรได้แต่เป็นเสาหลักได้นะครับในการจัดการอสูรนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย เป็นการพลิกแพลงอย่างดีมากๆเลยนะครับในเมื่อร่างกายมันไม่พร้อมก็ใช้สิ่งอื่นนั้นนะครับในการมาทดแทน มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปของอุซุยเท็นเง็นเสาหลักเสียงนะครับที่มีต่อชิโนบุนะครับแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเทนเง็นนั้นเคยมีเรื่องนะครับกับชิโนบุมาก่อนนะครับเพราะว่าเคยเกือบเอาเด็กบ้านผีเสื้อของชิโนบุไป เพื่อแบบว่าไปช่วยเหลือเมียของตนเองนะครับโดยอุซุยเท็นเง็นนั้นนะครับก็มีความรู้สึกนะครับต่อชิโนบุแหละครับว่าดูเป็นคนเอาจริงเอาจังสุดๆเลยโดดเด่นนิดหน่อยเท่านั้นแถมดูแล้วเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีเลยนะสะโพกผายดีมากเลยกับการคลอดลูกจะทำให้คลอดลูกนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นเดี๋ยวก่อนพี่เท็นเง็นมันเกี่ยวอะไรเนี่ยกับการวิจารณ์เสาหลักคนอื่นนะครับก็เป็นสไตล์แกนั่นแหละก็จะมองเป็นแบบนี้นะครับก็แล้วแต่พี่แกละกันนะครับเดี๋ยวก็ทัวร์ลงกับพี่แกอีกแหละครับตั้งแต่ประเด็นนะครับเรื่องเมียสาวของพี่แกแล้วแล้วก็มาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของมูอิจิโร่นะครับน้องเล็กสุดเลยนะครับของเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับซึ่งถือว่ามีความสุภาพอ่อนน้อมและก็มีความคิดเห็นที่ดีนะครับต่อชิโนบุมากๆเลยนะครับโอ้โหในสุภาพบุรุษเลยนะโดยเขาก็คิดแหละครับว่าชิโนบุนั้นเนี่ยเหมือนกับนกนางแอ่นมีรอยยิ้มอ่อนโยนเรียกได้ว่าเป็นคำชมนะครับที่ชมผู้หญิงยังไงนะครับก็ตัวบิดแน่นอนนะครับด้วยความที่ว่าชมแบบหวานเลยนะถ้าหากไม่บอกเนี่ยก็คิดว่าจีบเลยนะแต่ผมว่าทางด้านมูอิจิโร่นั้นก็คงไม่ได้จีบอะไรหรอกแต่ด้วยความรู้นิสัยส่วนตัวนะครับที่เป็นคนตรงๆนะครับ feel แบบยังเด็กอ่ะแล้วก็ไม่ได้โกหกอะไรนะครับจึงทำให้ความคิดเห็นของเขานั้นนะครับก็ตรงตามที่เขาคิดเลยนะครับก็คงคิดว่าชิโนบุนั้นนะครับก็คือเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับเปรียบเสมือนนกนางแอ่นนะเหมือนที่เขาเทียบเลยมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของมิซึริบ้างดีกว่านะครับมาดูพลังหญิงดีกว่านะครับที่มีความคิดเห็นต่อผู้หญิงอย่างไรกันบ้างโดยมิซึรินั้นเป็นเสาหลักแห่งความรักนะครับโดยเธอนั้นเป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพใช่ไหมแล้วก็เป็นคนเข้ากับคนง่ายนะครับเธอคิดกับชิโนบุเนี่ยดีมากๆเลยนะโดยเธอก็บอกเลยแหละครับว่าชิโนบุนั้นเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะอายุมากกว่าชิโนบุตั้ง1ปีแน่แต่ว่าชิโนบุนั้นดูเป็นคนสุขุมเยือกเย็นเนี่ยมากกว่าฉันเสียอีกแถมยังเป็นคนที่มีสติที่ดีเสียด้วยจริงๆแล้วเนี่ยฉันเนี่ยอยากจะเที่ยวกับเธอนะตามภาษาสาวๆกันเนี่ยแต่ก็น่าเสียดายที่พวกเรานั้นไม่ค่อยมีเวลาด้วยกันสักเท่าไหร่นะครับก็งานยุ่งแหละเนาะเสาหลักถือว่าเป็นความคิดเห็นที่ดีนะครับต่อมิซึรินะครับที่มีต่อชิโนบุนะครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับทั้งสองคนจะสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะครับก็ไม่ spoil แล้วกันเนาะก็ประมาณนี้เนาะมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของโอบาไนนะครับที่มีต่อชิโนบุนะครับก็สั้นๆเลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับอาจจะ feel แบบว่าก็ผู้หญิงคนนึงอะนะก็แน่นอนนะครับพวกเราทราบกันดีว่าโอบาไนนั้นนะครับในสายตาของเขานั้นก็สนใจผู้หญิงนะครับเพียงแค่มิซึริเท่านั้นนะครับโดยโอบาไนนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าชิโนบุนั้นเนี่ยดูเป็นเด็กที่ขยันหมั่นเพียรอดทนอดกลั้นสูงมากๆก็อธิบายแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เป็นไปตามสายตาของเขานะครับอย่างที่ผมพูดไปถ้าไม่ใช่มิซึรินะครับก็ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ feel แบบว่าก็ไม่ได้เกลียดนะครับหรือว่าไม่ชอบนะครับหรือว่าชื่นชอบอะไรนะครับในตัวของชิโนบุมากมายอะไรก็ประมาณกลางๆนะครับ standard มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของซาเนมิที่มีต่อชิโนบุซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคิดว่าซาเนมินั้นอาจจะพูดจาไม่ดีนะครับต่อชิโนบุหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเหนือคาดนะเพราะจริงๆแล้วซาเนมินั้นนะครับก็ทักทายชิโนบุนะเมื่อเจอหน้าเป็นเพราะว่าเขานั้นรู้จักกับคานาเอะนะครับพี่สาวนะครับของชิโนบุนะครับเมื่อเห็นชิโนบุก็เลยทักทายบ้างซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะหมายความว่านะครับทางด้านของซาเนมินั้นนะครับอยู่เป็นเสาหลักเนี่ยมานานแล้วจึงทำให้นะครับรู้จักนะครับกับชิโนบุนะครับแล้วก็คานาเอะนะครับพี่สาวของชิโนบุด้วยนะครับก็คือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งข้อมูลที่น่ารู้เหมือนกัน มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของเกียวเมนะครับเสาหลักหินผาพี่ใหญ่สุดนะครับของเสาหลักในตอนนี้ซึ่งความคิดเห็นของเกียวเมนั้นนะครับผมอ่านผมก็รู้สึกขำนะครับพี่แกสายจิ้นนี่หว่าเพราะว่าเกียวเมนั้นนะครับรู้สึกนะครับกับทางด้านชิโนบุนั้นเนี่ยแปลกเลยนะเพราะเกียวเมนะครับบอกว่าชิโนบุนั้นเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ดูละเอียดอ่อนดีมักทำอะไรนะหักโหมไปหน่อยแต่ดูสนุกดีที่ได้เห็นเขาเนี่ยพูดคุยกับกิยูนะครับก็คือแบบว่าสายจิ้นเลยนะครับอาจจะจิ้นอยู่ในใจหรือเปล่านะครับให้ชิโนบุนั้นกับกิยูนั้นได้กันอะไรประมาณนี้ผมว่ามันก็แปลกดีนะจากลูกของพี่แกนะครับไม่น่าจะไปจิ้นคนอื่นได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดเห็นของเหล่าบรรดาเสาหลักนะครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่มีต่อชิโนบุนะครับเสาหลักแมลงซึ่งก็ถือว่าไม่ได้น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าชิโนบุนั้นเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญและเชื่อว่าเมื่อมีคนบาดเจ็บมานะครับไม่ว่าจะเป็นเสาหลักคนไหนหรือใครนะครับที่แบบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเสาหลักก็คงใช้ชิโนบุนี่แหละในการมารักษานะครับจึงทำให้แต่ละคนนั้นก็มีความรู้สึกที่ดีต่อชิโนบุไม่ได้มีใครรู้สึกเกลียดนะครับหรือว่าเหม็นขี้หน้าชิโนบุเลยด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับที่สดใสร่าเริงนะครับก็คงจะไม่มีใครเกลียดเธอใช่ไหมนะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับชื่นชอบตัวละครตัวนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ